ครับสวัสดีพี่น้องป้องป่ายสุขทุกคนนะครับ บรรยากาศนะครับ บางกะปิพี่น้อง โอ้เสื้อผ้าหน้าแพร่สวยงามเลยครับ หน้าโลตัสบางกะปินะครับ เสื้อผ้า ถุงท่งถุงเท้านะครับโอ้ร้านเกิบคู่ละร้อยพี่น้องเลย แอดด้านะครับ เกิบทั้งหมดเลยอยู่นี่อาณาจักรเกิบ ได้เกิบ สร้างดงสร้างดาวเกิบ ออกกำลังกายเกิบหนังเฮ็ดงานก็มีพี่น้องเอ้ยโอ้หลายอย่างครับ อันนี้ร้านก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวเรือครับ เสื้อผงเสื้อผ้า โอ้ตัวละสามห้าสิบเก้าบาทตัวละร้อย ร้านค้านาตะละนาโลตัสนะครับบางกะปิพี่น้อง เป็นเกิบ ทรงวอร์ม ทรงครับตัวละร้อยพี่น้องเอ้ย นี่จะเป็นหน้าโลตัสนะครับ โอ้มะนาว ตลาดบางกะปิครับ โอ้ยหวีใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย ผลไม้รากไม้ ผักหญ้านะครับ โอ้คนหลายขนาด คึกคักขนาดพี่น้องเอ้ยตลาดบางกะปินี่ เขาเรียกแถวว่าจะเพื่อวัน โอ้ ร้าน ร้านค้าเครื่องครัวนะครับเป็นโคกเป็นซาก โอ้ผลไม้รากไม้ ยี่สิบบาทสลัด คนหลายขนาดพี่น้อง โอ้กล่องละสิบห้าบาทถือขนาดเลย คนหลายต้องย่างไว้ไว้พี่น้องเลย ถุงละยี่สิบบาทโอ้ถุงใหญ่ขนาดเลยกล่องละยี่สิบบาทถือขนาดพี่น้องเลย นี่ครับ ตลาดบางกะปิครับ อาหารการกิน คนหลายต้องย่างไวๆครับ สภาพบรรยากาศนะครับตลาดบางกะปินะครับ นี่ ร้านขายอุปกรณ์ เดี๋ยวพามาเบิ้ง ผลไม้รากไม้พี่น้องครับ โอ้ยโกยถุงละยี่สิบบาท ถือได้นี่ยี่สิบบาท ร้านอุปกรณ์ เครื่องใช้ภายในบ้านนะครับ ผลไม้รากไม้โอ้ถุงละยี่สิบบาทนะครับพี่น้องอยู่ตลาดบางกะปิถือขนาดเลย เนี่ย ละมุดถุงละยี่สิบบาท ผลไม้รากไม้หลายๆอย่างพี่น้อง มาฟอกมาไฟโอ้โลละสามสิบบาทลิ้นจี้เครื่องโลเนาะยี่สิบบาทก็ ราคาตามป้ายครับไม่ต้องถามเฮียพี่น้องเลย เนี่ยอันนี้นี่ กองละยี่สิบบาทกองละสิบห้าบาทก็มีมาซิดา พักเนี่ยหลายพี่น้องเอ้ยราคาถือ บรรยากาศนะครับโอ้คนหลายขนาดตรงนี้ พักห้าบาทโอ้ถือขนาด ไพ่ซี่พี่น้องเอ้ย เนี่ยคนหลายขนาด อันนี้ด้านหน้าตลาดบางกะปินะครับ เอาภาพบรรยากาศด้านหน้าบางกะปิมาเบิ่งครับ ปลาทู ด้านหน้านี่ก็โอ้หลายขนาดพี่น้องเลยคน ผลไม้รากไม้นะครับด้านหน้านี่ โซนทางนี้นี่เข้าไปทางในไปแล้วครับ ทางยางกว้างขวางครับ ผลไม้รากไม้เป็นโซนหลายครับผักหญ้า กล่องละสิบบาทสิบบาทพี่น้องเอ้ย ถือขนาดครับ นี่โกยวีละยี่สิบห้าสามสิบ กอง เงาะลงหลอกโรงเรียนเครื่องโลสิบห้านะครับ ทุเรียนแกะให้แล้วเรียบร้อยครับ ราคาก็ตามป้ายเลยพี่น้องเอ้ย โอ้มาตาลถุงละร้อยพี่น้องมาตาลโอ้มาวามาวาก็มี โอ้แนวกินหลายสิ่งหลายอย่างตัวนี่ มะเขือเทศเขือเทศก็โลละไอ้ถุงกองละสิบนะครับ มาอูบเนี่ยบางเนี่ยโอ้โลละสิบบาท ตลาดบางกะปิถืออยู่ได้นี่ เนี่ยมะนาว ตะกร้าละสิบบาทหอมหัวยอหัวใหญ่นะครับ นี่พี่น้องโอ้ บรรยากาศนะครับด้านหน้า ตลาดบางกะปินะครับ ผลไม้รากไม้นะครับต้นหลายนะครับด้านหน้านี่ กองละยี่สิบบาทพี่น้องเอ้ย เงาะก็โลละสามสิบห้าบาท ห้ามทางกัน รถตะลอกตะลีนะครับหนึ่งร้อยแลกล้านนะครับ นี่คือภาพบรรยากาศนะครับอันนี้ก็เป็นพันทิพย์นะครับ พันทิพย์พลาซ่าบางกะปิ แต่ก้อนนี่ขายของเต้นอยู่นี่แหละเดี๋ยวนี้พเนตรไหมพี่น้องเอ้ย นี่ครับสกายวงสกายวอล์กกับตลาดบางกะปินะครับ ถ้าพูดก็แยกบางกะปิ ครับตอนนี้ก็อยู่ทั้งทึ่งสกายวอล์กนะครับสกายวอล์กบางกะปินะครับ ด้านหน้าตลาดบางกะปินะครับคนกับโซนซานโซนซานพี่น้อง พันทิพย์นะครับ ผู้คนเนี่ยพี่น้องเอาบรรยากาศทั้งเชิงมาให้พี่น้องเขาเบิ้งนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับพี่น้องครับสุดท้ายนี้ผมก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปครับ สวัสดีครับผม